เอายัดอันตีดิมาตายผมไม่ตายว่ะ เป็นไปได้ไงลาวิวลาวิวไม่น่ารอดลาวิวไม่น่ารอดจากไอฮอนอยู่แล้วนะครับผม
Has been defeated.
ช่วย ไม่มีบูก็เล่นได้ไม่มีบูก็เล่นได้ครับผมไอฮอนอ่ะ ขออนุญาตขโมยบูดัตเตอร์ไฟได้ไหมครับผมไอ้บัส เนี่ยดูบัสทุกคนดูบัส
Been defeated.
ผมหนึ่งหนึ่งกับป่าเขายังไหวอ่ะเอา ไหวเหรอ เฮ้ย โอ้ยฮอนปล่อยอะไรวะนะ
An enemy has been defeated.
ตายสวย สวยดิ
Been defeated.
พี่มาแล้วน้อง
An ally has been defeated.
อะไรจ้ามีหน้าทำอะไรจ้า สุดดิ
Your tower has
อ๋อโหล ออกมา กลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะ
Double kill.
แล้วครับผมเข้าคิวที่16ไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเก็บมา เฮ้ยเมกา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  เมกาเรียบร้อย
Mega kill.
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
ROV.
โยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง HALLCOOLGAMER เช่นเคยนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม RoV นะครับผมคุณผู้ชมมาครับ เหมือนว่าเซตของนะครับผมจะเป็นเวทนะครับ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ก็ขออนุญาตขายละกันนะครับผมขออนุญาตเซตของก่อนละกันพอดีว่าเซตของมาผิดนะครับผม นี่เลย valhein ใช่ไหม ปึ๊บปั๊บ เซตก่อนเซตก่อนเซตย่อสองข้อใส่ให้นะครับผมคุณผู้ชม เอาอะไรดีคลิกก็ได้นะครับผม ดับแดงดีแล้วก็เป็น อ่ะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
มาครับ แม่เซตนานจนเพื่อนฟาร์มไปถึงไหนนะครับผม ช่วยครับช่วยฝั่งผมก็มีลินดิสนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเจอกับใครเจอกับมีน่านะครับผม
ทายสิว่าใครกำลังมา
ลาวิ วมา เฮ้ยไหวเหรอ เออโหสุดว่ะเอาสุดว่ะมาดิลาวิวมาลาวิวก็ห้าวมาลาวิวลาวิวลาวิว
Blood. Double kill.
เฮ้ยทีนี้ได้เฉยโอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันนี้เป็น ถือว่ามาทดสอบใน rank นะครับผมอันนี้เป็น rank Gold นะผมบอกไปเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะ ก็ว่าง่ายเหมือนมาตบไก่ว่าง่ายเลยนะครับผมตบไก่หรือจะโดนไก่ตบก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะแต่เหมือนว่าจะมีแต่บอทนะตอนที่เข้ามานะบอทหรือคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ใครบอกก็ช่วยใครเล่นแบบนี้ก็บอกคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผม นี่มันง่ายมากคนดู มันไม่ถึงจริงเหรอเอ้ยโอ้โห บูหมด
Dragon and Slayer have appeared.
จะตายแล้วฮอน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผม ก็แรง ถามว่าแรงโกก็ถามว่ามาเล่นทำไมก็แบบ ก็ลองมาเล่นดูนะว่าแบบเผื่อจะเจอคนแบบโหดๆอะไรอย่างงี้นะครับผม แต่ก็ยังไม่เจอนะครับผม
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ก็ว่าดูเห็นไหมครับ การเลือกตัวละครนะครับผมดูได้ชัดเจนนะครับผมเหมือนซันใช่ไหม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วก็มันเหมือนกันอยู่แล้วนะแล้วก็มีการออกของนะพวกนี้นะครับผมดูได้พื้นๆเลยทุกคน
เอาไปกินปิดจ็อบ
เอายัดอันตีมา ตายผมไม่ตายว่ะ
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
เป็นไปได้ไงลาวิวลาวิวไม่น่ารอดลาวิวไม่น่ารอดจากไอฮอนอยู่แล้วนะครับผม ขอยับครับขอยัดเอานกแล้วกันนะครับผม
ทายสิว่าใครกำลังมา
เนี่ยเห็นปะ มังกรนะครับผม ไม่มีใครเอาผมบอกเลยชิลมาก เอา carry หน้าที่ carry นะครับผม เหมือนว่าบูเขาไปหรือเปล่า ใช่นะ โอ้บูผมจะหมดว่ะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
บูหมดว่ะโอ้ใช้บูเยอะมากแวน โอ้โหเด้งอีกแล้วเด้งอีกแล้วบูหมดทำไงดี โอเค
ดีกว่าเลือดซ่อน
สวยดิเฮ้ยแล้วโหคลิปหลังป้อม
An enemy has been defeated.
ช่วย
เอาให้นัก
You have defeated
ไม่มีบูก็เล่นได้ไม่มีบูก็
an ally has been defeated.
เล่นได้ครับผมไอฮอนอ่ะ
Double kill.
โอเคขอแยกกลับบ้านแล้วกันนะผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ยดูเรนนี้ผมดิคือเรนนี้ก็ป่าตามปกตินะครับผมมันเพื้นเลยแต่ว่าอันนี้โป้ออกกับนายออกเหรอหรือยังไง คือแต่ว่ามังกร Dark Slayer ไม่มีการเอาเกิดขึ้นนะครับผม ถามว่าไม่มี <laughs> ฝั่งนู้นไม่เอาฝั่งผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับผมป่า
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เหมือนว่าผมต้องทำหน้าที่นะครับผม เอาปะล่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไหวเหรอไหว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้ยลินดิส ขออนุญาตขโมยบูดับเตอร์ไฟได้ไหมครับผมไอ้บัส เนี่ยดูบัสทุกคนดูบัส
Has been defeated.
ผมหนึ่งกับป่าเขายังไหวเอา ไหวเหรอ เฮ้ย โอ้ยฮอนปล่อยอะไรวะนะ ปล่อยหลุดเฉย ขออนุญาตบูนะครับผมเพื่อไปเล่นล่าง ทนไว้ปอลัมทนไว้ยืนเพื่อนยืนไว้ยืนไว้ครับผมยืนไว้ พี่มาแล้วน้อง ลงมาแล้วผมลงช่วยแล้วผมลงมาช่วยแล้วผมมีบูได้แล้ว ไม่เก็บเลือดแต่หลังป้อมว่ะเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ อย่าคิดไป แฮ่แฮ่บูไม่ให้หรอก
มึนละสิ
An enemy has been defeated.
ปิดจ็อบ
ตายสวย
Back.
สวยดิ
Double kill.
เพื่อนใจขาดครับผมไปฮอนอ่ะ มีบูแล้วมันทำอะไรก็ได้ป่ะทุกคนใช่ป่ะ
Onslaught.
ป้อมนี้ก็ต้องเป็นของเรานะครับผม แต่ว่าเนี่ย เกือบตาย
Your team has destroyed a tower.
เอาแย่ยังฮอนเอาแย่ โอเค กลับบ้านเราดีกว่า นะ เป็นไง ง่ายไหมครับผม เกมมันแบบดูง่ายไปเลยนะ
เลือดสู้ดีกว่าเลือด ซ่อน
Your team has destroyed a tower.
คือว่า มันดูเหมือนแบบเล่นกับบอทอะใช่ปะ ดูดิ ถามว่ามันก็มีคนเล่นไหมก็น่าจะมีนะแต่แบบผมว่าเล่นแปลกๆอะมันไม่ใช่อยู่แล้วปะตรงแบบเนี้ย
An ally has been defeated.
เอาแล้วฝั่งผมมีตายแล้ว
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เอาตายตาย
Legendary!
ตายเอาป้อมกลางเสร็จครับ ไป ครับ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวล่างผมไปเอาเดี๋ยวผมไปเอา2ตัว 2-1 ก็ไหวอะบอกเลยบอลไฮระดับนี้แล้ว easy easy
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
let's go พี่มาแล้วน้องเฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเราเนี่ยมามีหน้าไปไหนจ๊ะ
Legendary!
เฮ้ยเอาป้อมเหรอขโมยป้อมเหรอเอาป้อมเหรอผมเอาป้อมเหรอมา
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ลาวิวมา
Double kill!
เนี่ยดูดิเห็นปะ คือแบบ มันง่ายไปอ่ะ เกมง่ายอะเกมง่ายไง
An enemy has been defeated.
เอามังกรให้ด้วยเอามังกรมา ผมเอามังกรให้ด้วยนะครับผมอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้มังกรที่เรียบร้อยแล้ววิรอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยว
An enemy has been defeated.
พี่มาแล้วน้อง
An ally has been defeated.
ทำอะไรจ๊ะมีหน้าทำอะไรจ๊ะ
Double kill!
สุดดิปึ๊บ
Your tower has been destroyed. Legendary!
ยับยับ ปล่อยยับยับมา
Your team has destroyed a tower.
ใครก็ได้ระดับนี้เอามาลาวิอุ้ยทันเดอร์เบิร์ดอุ้ย เฮ้
Legendary!
ยนกกระจิบอ้าว
Double kill!
อ้าว อยู่ๆก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงเฉย อะไรครับเนี่ยลาวิว เอามา ผมแบบบอกเลยว่าระดับนี้
An ally has been defeated.
ซอยอย่างเดียวนะครับผมบูเขา เกิด
Your team has destroyed a tower.
นี่
พอหรอกนะ
เฮ้ยไหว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  โอ้โหโหโหลัมเบอร์ยืนอยู่วะ ยืน ไว้น้องยืนไว้ยืนไว้
Legendary!
สวยยืนไว้ยืนไว้ สวย
Double kill!
สวยหัวโยกหัวโยกไอฮอน หัวโยก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down!
14-0เอาเท่าไหร่ดีทุกคน30ไหมขึ้น30ถึงไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
อันนี้คือจัดไปโหลดแล้วนะครับผมจัดไปโหลดหนึ่งแล้ว2โหลไหม24ไหมเอา24แล้วกันนะครับผม2โหล เอามา กลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะ
Double kill!
แล้วครับผมเข้าคิวที่16ไปเรียบร้อยแล้ว
มึนละสิ
เฮ้ยเก็บมา
Triple kill!
เฮ้ย mega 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 เรียบร้อย
Quad kill! Mega kill!
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
mega kill อะครับผมน้องๆมันง่ายไป จบได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่จบดีกว่านะครับผมจัดไปก็24 kill แล้วกันนะผมค่อยจบ เฮ้ยแต่เหมือนเพื่อนเราจะรีบจบนะครับผมจบไม่น่าได้นะ เกิดแล้วผมไม่จบด้วย ความหวังอยู่ที่ผมไว้ง่ายนะครับผม สตรีมเมอร์3ทางนะครับผม
ดีกว่าเลือดซ่อน
ไปเฮ
Team has destroyed a tower.
้
เอาไปกิน
ยัดไปเฮ้ยัดไป
Legendary!
ใครก็ได้
Double kill!
มา เพิ่มออก เฮ้ยมีหน้าตลกตลกตลก
Triple kill!
มาเมกา
Quad kill!
24
Mega kill!
มันจบเลยละกันนะครับผม24 kill ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ mega kill 2รอบ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เรียบร้อย
super creep จะถูกปล่อย
Your team
เฮ้ย และฮอนมันเก่งไง เก่งกับแรงนี้ไง ใครก็ได้นะครับผม ใครก็ได้ได้หมดนะครับผมจะใส่เดี่ยวก็เข้ามานะครับผมขอแค่จบบ้านก็พอแล้ว จะ hack map ก็ได้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่โกหนึ่งนะครับผม โกนะครับผมโก อ่ะ เก็บ 5 แล้วต่อด้วย MVP
ได้เวลาของ Valhein แล้ว
ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ลองมาทดสอบกับ rank Gold ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมทุกคนโอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.